นายกสมาคมเกษตรกรไทยนะคะ ก็เห็นว่าผู้ที่แอบอ้างเป็นชาวนาประท้วงรัฐบาลนั้น มีพฤติกรรมที่ไม่สอดรับกับวิถีปฏิบัติของชาวนาทั่วไปค่ะ พร้อมกันนี้ก็เรียกร้องให้หยุดปฏิบัติพฤติกรรมที่ย่ำยีศักดิ์ศรีของชาวนาไทย นายกำจรเพชรยวนนายกสมาคมเกษตรกรไทยยืนยันนะคะว่าชาวนาส่วนใหญ่พอใจกับนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาล เพราะทำให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ ขณะเดียวกันก็ไม่เห็นด้วยที่มีการเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการรับจำนำข้าว โดยแอบอ้างว่าเป็นตัวแทนชาวนาทั่วประเทศ เพราะชาวนาที่แท้จริงจะไม่มีพฤติกรรมลบหลู่ข้าวด้วยการนำไปเททิ้ง เพราะถือว่าข้าวเป็นพระแม่โพธิ์ศพต้องให้ความเคารพในการนำมาเพาะปลูกเลี้ยงชีวิต
ไม่มีนโยบายไม่มีแบบอย่างที่ว่าจะเอาข้าวไปเทประจานโดยจะเอาพระแม่โพธิ์ศพนะที่เราเคารพกราบไหว้ เคารพนับถือเป็นสิ่งที่ชุบเลี้ยงชีวิตเรามาเนี่ยเอาไปทำเป็นเหมือนของไม่มีค่าเนี่ยนะไม่ใช่ชาวนาที่ตัวจริงนะครับที่ทำเช่นนั้นนะครับ ต้องเป็นชาวนาที่ว่าเสแสร้งหรือว่าเป็นบุคคลอื่นที่ถูก ชี้นำมา ก็ไม่ทราบได้นะฮะในตรงนั้นนะครับเพราะว่าพระแม่โพธิ์ศพเนี่ยเป็นที่ เคารพนับถือของชาวนาเป็นสิ่งที่เทิดทูนนะฮะในการเพื่อก่อนจะเพาะปลูกจะทำการเพาะปลูกเนี่ยเราให้ความเคารพต้องเชื้อเชิญต้อง มีการบวงสรวงนะฮะในการที่จะเอามาเป็น พืชพันธุ์ในการเพาะปลูกเพื่อชุบเลี้ยงชีวิตเรานะฮะในการเคารพนับถือนะฮะในส่วนนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่ชาวนาแล้วก็ชาวนาของจังหวัดนครปฐมเองก็ไม่สามารถจะรับได้นะครับนี่ที่ได้แอบอ้างว่าเป็นชาวนาของนครปฐมที่ได้เอาข้าวไปเทที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ขอให้ได้ยุติและเลิกทำพฤติกรรมเช่นนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการลบหลู่พระแม่โพธิ์ศพ
ส่วนกรณีที่มีการเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าว แต่ม็อบประชาธิปัตย์กลับพยายามขัดขวางการหาเงินมาจ่ายให้ชาวนา ถือเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกต ที่ทำให้ค่อนข้างแน่ใจนะคะว่าผู้ที่เคลื่อนไหวไม่น่าจะเป็นชาวนาตัวจริงที่รอเงินจากรัฐบาล แต่น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์จากการที่รัฐบาลทำโครงการรับจำนำข้าว ทำให้กลุ่มคนดังกล่าวเสียประโยชน์ที่เคยขูดรีดมาจากชาวนามากกว่า
มันจะได้รับผลยังไงนะครับผมไม่เข้าใจนะครับข้าวก็ประมาณ20 กว่าตันอะไรแล้วไปเททิ้งตรงนั้นแล้วมีคนมาซื้อ ในราคา 8,000 แล้วไปช่วยเหลือชาวนาตรงไหนนะครับชาวนาข้าวทั้งทั่วประเทศนี้ มันมีแค่ตรงนั้นเหรอนะฮะมันไม่ใช่ไปแก้ปัญหานะครับมันเป็นการเอาพ่อแม่โพธิ์ศพไปเป็นข้อต่อรอง มันไม่ใช่นะครับถือว่าไม่ถูกหลักการนะแล้ว ต้องบอกว่า จะให้รัฐบาลกดดันรัฐบาลออกมาเพื่อเร่งให้เอาเงินมาให้ชาวนา แต่ท่าน ก็ได้ทำกีดขวางทุกด้านทุกวิถีทาง ไม่ทราบว่ามัน ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะผม
นายกสมาคมเกษตรกรไทยยืนยันค่ะว่าชาวนาส่วนใหญ่จะไม่ออกไปร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์ในการขัดขวางไม่ให้รัฐบาลหาเงินมาจ่ายให้ชาวนาอย่างแน่นอนเพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากความเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าว